ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเมนูที่แบบง่ายที่สุดในโลก แต่เป็น snack ที่มีประโยชน์แล้วก็เหมาะกับเวลาแบบเป็น movie snack หรือว่ากินหลังออกกำลังกายเสร็จหรือว่าต้องการพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทำให้ดูว่าเราใส่อะไรบ้าง อันดับแรกคือ ถั่วที่เราชอบนะคะ หรือตามที่มาร์เก็ตก็จะมีถั่วทั่วไปแล้วก็เอามา mix กัน นะคะแล้วก็เลือกที่เป็นรสที่แบบธรรมชาติรสหรือเกลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะคะ เอามาใส่ถ้วยใช่ไหม ก็จะมี coconut chips ที่จะใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นี่เป็นลูกเกด raisin นะคะ ส่วนสามตัววันนี้ที่จะใส่เพิ่มเข้าไปก็จะมี dragon fruit นะคะ เป็นอบแห้งเนาะแล้วก็ลำไยอบแห้งนะคะแล้วก็ มะม่วงอบแห้งเนาะ จะสังเกตได้ว่าบางทีลำ ไอตัวแก้วมังกรนะมันจะบางนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีตัดทำไงให้มัน ทำเป็น snack แล้วแบบอร่อยน่ากินเนาะ บางทีก็ใส่ตัวนี้เพิ่มประโยชน์ปลากรอบนะคะบางทีก็ไม่ใส่ โอเค เดี๋ยวเราจะ mix ไอตัว raisin เข้าไปก่อนเนาะ ชิปแล้วแต่เราเลยอะความชอบ นะคะ เอาใส่เข้าไปหมดเลย mix กัน ปลากรอบจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ mix แค่นี้เลย นี่เห็นไหมคะน่ากินมาก บางครั้งจะใส่ปลาก็ได้แต่วันนี้ขอไม่ใส่ละกัน เนาะ ทำให้ดูว่า เทกลับเข้าไปเป็น snack ปกติแก้วมังกรจะเป็นแผ่นนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะพับ พับแก้วมังกรแบบนี้ นะคะ แล้วก็ตัดตัดครึ่ง แก้วมังกรมันติดกันอยู่แล้วแล้วก็ตัดอีกรอบหนึ่ง แค่นี้มันก็จะได้ชิ้นที่ค่อนข้างหนา นะคะ เวลาทานมันก็จะเป็น snack เพราะว่าตัวแก้วมังกรเนี่ยมีโปรไบโอติกด้วยนะคะเวลากินเป็น snack เพลินไงมันก็จะช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ ตัวนี้ เป็น healthy snack ที่สามารถทานได้ระหว่างดูหนังนะคะหรือทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้ น่าทานมาก เรียบร้อย